เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโรใน ธรรมะจากภูผา ในบรรยากาศสงบเงียบ ในบรรยากาศที่ฟังเสียงนกไปด้วย ภูผาป่าเขานี่ดีจริงๆ <coughs> ยิ่งเรารักษาเอาไว้ก็ยิ่งดี มีอะไรอะไรมันก็ไม่เหมือนมีป่ามีภูเขามีน้ำมีอากาศดี ที่อยู่ดีอากาศไม่ดี ก็ไม่มีประโยชน์ บ้านหลังใหญ่หลังโตแต่อากาศเสียก็ไม่มีประโยชน์ บ้านหลังเล็กหลังน้อย แต่อากาศดีบรรยากาศดี อยู่กระท่อมเล็กๆแต่มีบรรยากาศดี อากาศดีนี่ดีกว่าอยู่บ้านหลังใหญ่ๆแต่หายใจเอาแต่ควันเอาแต่สารพิษ แล้วพูดถึงอย่างนี้ ก็ให้นึกถึงสมัยเก่าๆที่อาตมามาอยู่ที่นี่นะ ก็อยู่กระท่อมน้อยๆ เบื้องต้นอยู่ใต้หน้าผาด้วยซ้ำไป ใต้หน้าผาเอากรดมากาง เดินมุดป่าเข้ามา พออยู่ใต้หน้าผาอยู่กับโขดหิน หน้าฝนมันชื้น จากนั้นก็มีกระท่อมน้อยๆ มีกระท่อม แต่ก่อนมันไม่มีภาพถ่ายเท่าไหร่ อยู่กระท่อมมุงหญ้า <coughs> ไปหาเอาท่อนไม้ที่มันล้ม ไปหาเจ็บปีกไม้ตามป่าที่เขาเลื่อยไม้ทิ้งเอาไว้ ได้ปีกไม้บ้าง ได้ไม้ที่เขาเลื่อยเศษเหลือบ้าง ไปแบก ปีกไม้เหล่านั้นมาต่อกันตีกัน หาหลังคาหญ้ามามุง เรียกว่าไผ่หญ้าเอาหญ้าคาไปไผ่แล้วก็มุง ไม่ต้องมีประตูอะไรหรอก แล้วกรดไปกลางพอป้องกันหมีแต่ก่อนมันมีหมี พอได้นอนแบบที่เรียกว่าสะดวกหน่อยเพราะงู จงอางงูเหลือมมันเยอะ อันนี้แหละถึงบอกว่าอากาศดีบรรยากาศดี แม้นอยู่ตูบอยู่กระท่อม ฝนตกรั่วบ้างอะไรบ้าง แต่มันก็หายใจคล่องเมื่อออกมาจากกระท่อม โอ้ยโล่งหายใจสบาย ไม่เหมือนเราเข้าในเมือง เข้าไปในเมือง นั่งรถคันเป็นล้านๆ เปิดกระจกก็ไม่ได้ ฝุ่นมันคลุ้งควันมันเยอะ <coughs> ดูบ้านเศรษฐีหลังหนึ่ง เป็นร้อยร้อยล้าน ก็อยู่กับควัน อยู่กับสารพิษ จนกระทั่งก็ให้กรุงเทพ เป็นเมืองที่มีฝุ่นละออง เป็นเมืองหลวงที่มีฝุ่นเยอะ นั่นแหละเรียกว่าหายใจไม่คล่อง นี่เราอยู่กระท่อมแต่ก่อนนี้สบาย กว่าจะมาเป็นวัดป่าภูผาสูงนี้ เดินบิณฑบาตไปนู้นถึงบ้านโยมเทือง ถึงบ้านโยมศักดิ์ โยมติ่งนู่น ไป7 กิโลกับ7 กิโลทุกวัน วันก่อนนี้มีทิศคนหนึ่งชื่อแม็ก เขามาอยู่กับเราเขาบวชกับหลวงพ่อพุทธานิโย เลยหลวงพ่อพุธก็ส่งขึ้นมาอยู่กับเรา เขามาเขาน้ำตาไหลโอ้ยกราบ แต่ก่อนก็บวชไล่ๆเลี่ยกันเนาะ โอ้ท่านอาจารย์ท่านมหายังอยู่เนาะ ผมก็ไปมีครอบครัว แต่ก่อนท่านอาจารย์ไปกรุงเทพก็โทรหากัน ไม่ได้เจอกันมา20 กว่าปีเยอะๆเลย แต่ก่อนนี้มันสนุก มันสุดฤทธิ์สุดเดช เดินบิณฑบาต7 กิโลกับ7 กิโลก็14 กิโล เดินมันทุกวัน ฉันก็ง่าย กินก็ง่ายนอนก็ง่าย อยู่กับท่อมน้อยๆ อยู่กันแบบนี้ อันจะเจอผู้เจอคนน่ะยาก เพราะว่าเป็นสถานที่ห่างไกล เป็นสถานที่เรานึกไม่ได้ว่าที่แห่งนี้จะมี พระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูง มีมหาวิหารพุทธปรินิพพาน จะมีเสนาสนะ จะเป็นที่ที่ได้รับรองตามกฎหมาย โดยถูกต้อง และจะเป็นที่ที่จะปลูก ศรีมหาโพธิ์จากประเทศศรีลังกา หรือเป็นที่ที่มีอาณาเขต ที่เป็นป่านันทนาการ ที่เป็นบริเวณวัด หรือเป็นที่เผยแผ่ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่จะได้เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ มีทั้งพระทองคำพระหยก บรรจุอรหันตธาตุของท่านพระอาจารย์เสาพระอาจารย์มั่น พระแม่ครูบาอาจารย์กรรมฐานเป็นร้อยรูป ประธานทันตธาตุองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ไม่ได้คิดอ่านอะไรไว้ เพียงแต่อยู่กระท่อม ฝนตกก็ต้องเดิน เดินนี่ถอดรองเท้าไว้เลยอย่าเอาไปเท้าจิกดินไปมันลื่น เดี๋ยวหัวขมำ ตัวนี้เบาผอมคล่องเชียว <laughs> มาเทียบทุกวันนี้โอ้ยบอดี้มันต่างกัน อายุมันเยอะขึ้นด้วย แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่เป็นคนเคยเดิน ถ้าเดินขึ้นเขาลงเขาแม้น้ำหนักเราจะเป็นน้ำหนักเยอะถึง90แต่เราก็เดินของเราได้เพราะมันเคย ตั้งแต่ก่อนน้ำหนักเท่าไหร่เอง อยู่กระท่อม เอาไม้ปีกไม้มาตีตีตี ขนาดไปแบกตีปีกไม้ที่เขาเลื่อยทิ้งไว้ตามป่ามาตี เขาก็ยังจะหาว่าพระไปเลื่อยไม้อีก ไปแบกมานู้นกว่าจะได้ปีกไม้มาปีกหนึ่ง ไปกับพวกทิดแรมโบ้นะชื่อแรมโบ้ว่าแกแบกของเก่ง จะเดินเก่ง ก็มาอยู่ด้วยกัน นี่หายหน้าไปเลยไม่เห็นมาเยี่ยมเลย ปีกไม้มะค่าปีกไม้ พะยุง ปีกไม้ตะเคียนนี่เยอะปีกไม้เชื่อมขนองนี่น้อย แต่ตะเคียนน่ะเยอะ แบกมาตีตี พอได้ทำร้านทำที่นั่ง ก็อยู่กันแบบนี้ มาตั้งหลายปี ทางขึ้นลงก็ไปลงปฏิโมกข์เราเป็นผู้สวด ทิดแม็กมันมาบอกว่า ถามว่า หลวงพี่ยังสวดปฏิโมกข์อยู่ไหม ยังติดคำว่าหลวงพี่กันอยู่เนาะก็เรียกหลวงพี่กันเนี่ย ไม่ได้สวดแล้วโอ้ยแต่ก่อนนี่มัน ฟังปฏิโมกข์หลวงพี่นี่มันที่สุดเลย หลวงพ่อพุธ ก็มาฟังมาลงหลวงปู่จันแรม สวด30 นาทีเท่านั้นเอง หลวงพี่นี่สวดเร็ว เดินไป ไปรับพระขึ้นมาอยู่กับเราเราก็เดินไปรับจากภูแก้ว เดินกันไปเดินกันมา10 กิโลนี่มันไม่ครนาเท้าหรอก มันไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรอกมันเดินไว ถ้าจะบอกว่า10 กิโลเราเดินแค่ 40-45 นาทีก็จะพูดว่าเกินไป เดินยังไง ก็จับเวลาดูมันได้อย่างนั้นน่ะมันจะเดินแบบไหนก็ไม่รู้แหละ ถ้าไปปฏิโมกข์เราก็เดินลงไปแดดไม่กลัว กลัวทำไมแดด กลางคืนยิ่งชอบไม่กลัวกลัวทำไมกลางคืน กลางคืนกลางวันก็อยู่ที่เราหลับตาลืมตา หลับตามันก็มืดลืมตามันก็สว่าง มืดแจ้งมืดแจ้งอยู่แค่เนี้ย นี่มันสนุก อยู่กระท่อมอากาศดี ป่าเขามี แต่ก่อนคนบุกป่ามันไม่ได้มีสัตว์เหมือนทุกวันนี้นะ ฟังแต่เสียงเลื่อยเครื่องนะ มุมนั้นก็เลื่อยเครื่องมันดังเนาะมุมนั้นก็เลื่อยเครื่อง ต้นไม้ต้นนี้ก็ของฉันจองต้นนี้ของฉันจองขน ไม่เห็นมีใครมาจับ คนตัดไม้เขาไม่จับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่ตำรวจวุ่นวายแต่กับพระ แต่คนที่เขาทำลายเนี่ยเขาไม่จับมันหรอก เขาจ่ายกันแล้ว เราจะไปเอาปีกไม้ที่เขาเลื่อยทิ้งไว้มาทำกุฏิก็เป็นเรื่อง ไปเอาเศษไม้ตามป่ามาตีๆก็เป็นเรื่อง ไปเอาเศษเขานะที่เขาทิ้งเอาไว้ ทิ้งไว้ไปเอามาก็แบบทิ้งนานๆจนเปลือกมันหลุดแล้ว อันนี้เดิมๆเป็นอย่างนี้ น้ำท่าก็แหงนหน้าดูฟ้าดูฝนอย่างเดียว ฝนตกมาก็มีน้ำใช้ ฝนไม่ตกมาก็จะไปเอาอะไรใช้ล่ะ สัตว์ป่าก็ไม่มีเหมือนทุกวันนี้ มีแต่มันหวาดกลัวมันก็หลบไปที่อื่น เพราะเสียงเลื่อยเครื่องเสียงต้นไม้ล้ม เสียงล้ม เสียงเลื่อยเครื่องแอแล้วก็บึ้ม ทุกวัน ทุกวัน สนุกตัด เดินไปเยี่ยมคนที่มีกระท่อมอยู่ในป่าเนี่ย หนังงูจงอางบ้าง หนัง พวกหนังสัตว์พวกอีเห็น กระจง หางกระรอกเต็มที่พักเขา เขาก็กินสัตว์พวกนี้ เขาตัดต้นไม้เขาก็ล่าสัตว์ อันจะมานั่งดูกระรอกอย่างทุกวันนี้ หรือมาดูนกยูงบินที่วัดป่าภูผาสูงอย่างทุกวันนี้ หรือมาดูกระบุตร จะไปหาดูที่ไหน มันตกใจกลัวกันหมด หนีตายกันหมด หมีเขาก็ล่า เขาก็ยิง กวางเขาก็กิน สัตว์เสือที่ไหนจะมาสู้มนุษย์ได้ นี่เดิมๆ กระเป๋าแห้ง ไม่มีเงินหรอกแต่ใจไม่แห้ง หน้าเหี่ยวหน้าแห้ง แต่ใจไม่แห้ง อยู่แบบแล้งแต่ใจไม่แล้ง อยู่แบบลำบากแต่ใจไม่ลำบาก เอาสิ จะอยู่อย่างเงี้ย จนมาเป็นภูผาสูงแดนธรรมทุกวันนี้ มีถนนคอนกรีตขึ้นมา มีสัตว์เยอะแยะ แต่ก่อนไม่มีนะ มันกลัวคน ใครที่เดินเข้าไปในป่าเขาก็มีปืนติดตัวทุกคน ปืนแจ๊บปืนลูกซองปืนอาก้า เขามีหมด และวัตถุประดิษฐ์ที่เรียกว่า ตั้งห่าว ตั้งห่าวนี่คือ กระบอกยิง ที่เขาไว้ดักสัตว์นี่เดินสุ่มสี่สุ่มห้า เตะเข้าไปทีเดียวตู้มขาขาดหมด เจ้าหน้าที่ที่ไหนก็ไม่กล้า เพราะพวกนักล่าเขาติดตั้งไว้ทั่ว ถ้าเป็นพวกป่าพวกเขาพวกพรานด้วยกัน ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นถุงพลาสติกผูกเอาไว้ ไปเดินตามป่าต้องมองดู ถ้าถุงพลาสติกผูกเอาไว้โซนนั้นอย่าเข้าไป เข้าไปไม่เหลือขากลับมานะ นี่ขนาดโยมมีอยู่หน้าวัดนี่ ยังโดนตาห่าว ไอ้ยวนเดินโดนก่อน โดนอยู่ตรงเนี้ย ตรงศาลาพระอรหันต์เนี่ย เลยไปเนี่ยหน่อยเดียว ยวนโดนก่อน แต่มีก็ไปแบกไอ้ยวนออกมา แต่มีก็เตะเข้าไปอีก เดินขาเป๋เท่าทุกวันนี้ ตังเรียกว่าตังห่าว กระบอกยิงที่ใช้ เชือก รัดไก่เอาไว้เดินไปเตะมัน ถ้าหมูก็ตายจอดคาที่เลย นี่แต่ก่อนมันโหดมันเหี้ยมกัน กว่าจะเป็นสถานที่ที่เป็นที่เมตตาสัตว์ ที่เพียงแค่เอามือดีด มันก็มาหาแล้ว แต่ก่อนนี้ให้มองให้เรียกมันเถอะ มันกลัวจนตับหดหมด ขี้หดตดหายหมด นี่เดิมๆ กระเป๋าแห้งแต่ใจไม่แห้งมาเทียบถึงลูกศิษย์ทุกวันนี้ ลูกศิษย์ที่มาถวายแรงถวายงาน ก็ล้วนแต่กระเป๋าแห้งแต่ใจไม่แห้ง เหมือนอาจารย์เลยเนาะ อาจารย์เป็นมาก่อนแล้วก็เป็นเท่าทุกวันนี้ หน้าเหี่ยวหน้าแห้ง แต่ใจไม่แห้ง พระมาที่หน้าก็หน้าเหี่ยวหน้าแห้งอย่างนี้ แต่ใจไม่แห้งลูกศิษย์ก็เอาตามอย่าง หนักเอาเบาสู้หนักสู้เอาเบา อันนี้เรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมาอย่างนี้ ลำบากกายแต่ใจไม่ลำบาก ใจสู้ใจดี นี่ลูกศิษย์ลูกหามาลำบากกาย เราก็เลยเอาปฏิปทาของเรานั่นแหละมาสอนลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย แบบเดียวกันกับเรากระเป๋าแห้ง แต่ <coughs> ใจไม่ได้แห้ง หน้าเหี่ยวหน้าแห้ง ทำการทำงานหนัก ตากแดด แต่ใจมันไม่ได้แห้ง ใจมันอิ่มมันปีติตลอด นี่วันนี้ก็นึกๆแล้วก็เล่าให้ฟังบ้าง ว่าที่มานั่งอยู่อย่างนี้ ก็ไม่ใช่พระเลิศพระหรูหรอก ก็อยู่แต่ป่ามาอย่างนี้ อยู่วัดป่าหนองไคล้ ก็เป็นแต่ป่า วัดป่าประชามงคลก็เป็นแต่ป่า ไปเดินธุดงค์ <coughs> ก็ไปแต่ป่าตั้งแต่เป็นสมณเณร ไปอยู่กับหลวงปู่เหรียญ วัดอรัญญบรรพตก็เป็นแต่ป่า บางทีบางองค์ก็ยังจำได้อยู่โอ้เณรธีรนาถเหรอ อย่างเช่นเจ้าคณะจังหวัดคนใหม่ของจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ เจอกันโอ้เณรธีรนาถเหรอ แต่ก่อนท่านเป็นพระเราเป็นเณร เคยอยู่กับหลวงปู่เหรียญ นี่เก่าๆเป็นอย่างนั้น แล้วมาอยู่นี่ ก็มาแต่ป่าไปเที่ยวก็ไปเที่ยวแต่ป่า ไปฝั่งโน้นฝั่งพม่าไปหาท่านสมบูรณ์ ไปกับท่านโกศินทร์ไปกับ หมู่กับเพื่อนก็ไปแต่ป่า ก็เป็นแบบนี้ อยู่แต่ป่าไปแต่ป่า ก็อยู่ด้วยกันมาแบบนี้ แล้วก็มาถึงทุกวันนี้ ภูผาสูงถึงมีพระธาตุจอมผา ก็เพียงพื้นที่ 40 คูณ 40 เมตรเอง มหาวิหาร ก็ 20 คูณ 30 เมตรเอง <coughs> ก็มีแค่นี้ ศาลาพระอรหันต์ พื้นที่ตรงนั้นมันเป็นที่โล่งอยู่แล้ว เป็นป่ามันยมชู ต้นไม้สักต้นก็ไม่ได้ตัด ก็เป็นป่ามัน ก็ตรงนั้นก็ รวมสถานีด้วยตรงนั้น ก็เป็นพื้นที่โล่งๆอยู่แล้ว ที่โยมชูเขามาทำไร่ตรงนั้น โยมชูโยมแดง พ่อใหญ่ชูแม่ใหญ่แดง แต่เราก็อยู่ในป่างี้อยู่กระท่อม อย่าเรียกว่ากุฏิเลย พอฝนตกหาที่หลบฝนก็ไม่ได้มันรั่ว ฝนตกนี่อย่าไปนอนนะนอนไม่ได้ต้องนั่งเอา ต้องหา อะไรอะไรมา รองน้ำ จะหาภาชนะมารองน้ำก็ยังยากเลย จะหาแก้วหาช้อนก็ยังไม่มีเลย จะใช้แต่มือนี่แหละกินใช้แต่มือนี่แหละล้าง อันนี้พูดถึงว่าแต่เก่าแต่ก่อนมันอยู่กับถ้ำ อยู่กับธรรมชาติ อันนี้พวกท่านทั้งหลายได้ฟังความเก่าความหลัง เล่า ให้กุลบุตรสุดท้ายภายหลังให้ญาติให้โยมได้ทราบ ก็ไม่ได้มาอยู่แบบออร่า สมบูรณ์พูนผล อะไรหรอก มันก็เป็นสมมุติอันหนึ่งที่เราอยู่บนโลกนี้ พออยู่ไปอยู่มามันก็เจริญ เราพาลูกศิษย์ลูกหาสร้างบารมีกัน <coughs> สร้างความดีกัน และเราเป็นมาอย่างไร เราก็เป็นไปอย่างนั้นเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการ เพียงแต่มันมาสะดวกขึ้น ป่าที่นี่ก็ยังเป็นป่า เป็นป่ากว้างกว่าเดิมเสียอีก สัตว์ที่นี่แต่เดิมไม่มีอย่างนี้ มีมากกว่าเดิมเสียอีก นี่ยังพูดถึงกับ หน่วยรักษา พันธุ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชหรือว่า เขตห้ามล่าหัวหน้าชัยพรทับทิมทอง เด็กๆเจ้าหน้าที่ป่าไม้เหล่านี้ ก็ช่วยกันรักษามา ช่วยกันดูแลมา คนล่าเขาก็ล่าอยู่งั้น คนฆ่าเขาก็ฆ่าอยู่งั้น ถ้าไม่มีคนล่าคนฆ่าสัตว์นะ โอ้ย <coughs> จะเอาขนาดไหนสัตว์ป่าเนี่ย หุบเขาเดียวดายเนี่ย นี่ยังจะระดมลูกศิษย์สักวัน ไปตัดหญ้าให้หน่อยเพราะว่ามันมีกระทิงลงมากินหญ้า ฝากไปถึงลูกศิษย์ลูกหารวมตัวกันหน่อยพวกสนอง พวก ลูกศิษย์ลูกหาพวก บวรพวก พ่อบุญเท เชิด มุ่งไก่กลางพวก ทศพร ใครต่อใครพวกดีเจเกาะช่างหมูพวกนี้ พวกทีมตัดหญ้าเนี่ย จะเอาไปตัดที่เขาเดียวดายสักวัน ยังคุยกับเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าอยู่ เฮ้ยไปทำให้สัตว์ซะหน่อยเถอะพวกเรา สัตว์จะได้ มีหญ้ากิน สัตว์จะได้มีที่อาศัยนั่น พอพูดอย่างนี้มันก็ร้องตอบเลย <coughs> ร้องต่อร้องตอบ <coughs> พระพูดทางนี้ทางโน้นร้องต่อร้องตอบเห็นด้วยเห็นด้วย <coughs> แสดงว่าเห็นด้วยนะในผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันนะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่าน สาธุกับทุกคนอนุโมทนากับทุกท่าน ขอความสุขความเจริญ ความสวัสดีมงคล จงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเอาละวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโรพร้อมกับ ธรรมะจากภูผาสมควรเจเวลาแล้วละจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร